ต้นโพดต้นโพดไม่เนาะ
ต้นตอ ใส่ปุ๋ยยาง ต้องชากโคนก่อนนะ
นี่ ไปโผล่ในเวทถือไป มันชอบกิน นี่มันชอบกินตรงนี้
ได้กี่ต้นอันนี้
ยาย นี่เพื่อนนั่นหน่อยนี่ตรงนี้
ได้ยังไงอ่ะ โอ้ยลมพัดเย็นเลย ลมพัดเย็นชาข้าวหน้าหนาวแล้ว
มาขึ้นแต่ปวดก็มาต้านตายเลย
ใคร
ขึ้น
หัวเส้นนะ เข้ามาทางป่ากัน ยามันรกแกเลย
มันจ่าพอได้ไปทำไม่ดีทำไม่ละเอียด ง่ายง่าย
โอ้ยฝรั่งเข้าบ้านเออฝรั่งเข้าสวน
แล้ว
ฝรั่งเข้าสวนโอ้ยระวังหน่อย
ข้ามมาเดี๋ยวที่ป้าดกไม่รู้
เออเดินดี
มันแค่นี้ก็จอ
ๆเดินมาดีๆหยอกข้าลูกหยอกข้าเร็ว โอ้ยฝรั่งอะไร โอ้ยฝรั่งเอ้ยเดินดี ใกล้จะถึงแล้วเร็วๆหืม
ว่าตัวนี้ไม่รถไหน
ตายแล้วไหมนั่นน่ะ
อ่า เกือบตายเลย
แค่ตายแล้วรกแรง ฟังหนูมัดแล้วฟังหนู
มันเลย
เลือดเชียวนี่สดเดียว
สูตรนี้อีทที่ตอน
ยังรกอยู่เลยอันนี้
สูตรจาว่า เป็นกับสูตรนี้สูตรไหน
ไอ้นั่นแต่รบรบโคนนะ
ฮะ
ชากแต่รบโคนนะ
ล่ะตายเลยแม่
ต้นเหล็กอะ แค่ตายอ่ะนั่น
เป็น โฟม
อย่างซ้อมอันนี้
อืม
มันรกไง
ไม่ถอยไม่ไป
มาได้แล้วเหรอโอ้ยเก่งมากเลย
มาได้แล้วมาได้แล้ว
มาได้แล้ว
ยะ ยะมาที่พระใจเหรอ มาได้แล้วยกเร่ง
มันรก
จัดนะเนี่ย นี่จะไว้ตรงตัดแค่นี้ดี
อึ๊บชิ อ่ะ
หนูขึ้นตรงนี้ก็ได้หนูอยู่ที่เล็ก
โอเคยืนตรงนั้นก็ได้ โอเคดูป้าชายสักหญ้า ดูป้าชายถางหญ้าดู สักโคน
ยก
ชักโคน
ไปเป็นปี
รกด้วย ขึ้นเยอะยาขึ้นเร็ว
เดือนเดียวต้องเดือนนี้ป่ะ
ฉีดยาแล้วอันนี้
ที่เลยไม่ตาย
ฉีดแล้วไม่ตายนั่นต้นมากเพีย
ฮะ
ต้นมากแค่นั้นนะ
คือ
ต้นเรียนอันนั้นต้นเรียน
สามารถเป็นเรียน
อันนี้ต้นเรียนนะ
ต้นเรียนผมนะ
ต้นนู้นต้นเผาไอ้หนูเผาน้ำหอม
เก้า
มันนี้
ตรงนู้นนู้นเผาน้ำหอมตรงนั้น
ต้นเหลือนู่นต้นโตกว่านู่น
มันต้นเรียนนี่ต้นเรียน
ต้นนี้ต้นโตกว่า
นู่นต้นตอต้นนู้นฟัง
มาไม่ครับ มาไม่ครับ
ฟังนู้นต้นตอฮะ
อยากไปที่สวิมมิ่ง
ว่าไงครับ โอเค ฮะเดี๋ยวไป swimming โอเคไป swimming กันนั่น
เห็นไหมวะ
อาบน้ำ swimming
ก็ตอนนี้ต้นมัด ไปจอละ แล้ววันนี้ต้นนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวท้ายตรงนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวไปนะ มันก็น่าจะ ไปถือเนี่ยเนี่ย
ไปไปกันอ้าวหญ้าติดอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
แค่ตลกเอง
ใจจากหน้าเลย
อ๋อแค่ตลกแค่ทำตลกใช่ไหม
ใช่
ตลกไป ว่าผู้ชาย ทำตลกละ
คะ เขาอยู่นู่นไง
ใคร
เขาตามมาด้วย
อ้าวก็มากันอีกแล้วนนเข้ามากันแล้ว
โอ้
รองสายย่าน้องรองสายอ่ะ
มันไอ้นู่นมันไม่ออกมาลงมาเล่นน้ำ
อ๋อมันเย็นมันแหละเย็นเนี่ยคำนะ
เย็นเลยหมูวิ่งอะ
น้องเย็นเนี่ย
มันมาเล่นน้ำกัน
มันอาบ มายิ่งอาบให้แลแต่เดียวเอ๊ะ มายิ่งอาบน้ำให้แลไปฟ้า มันก็มากันตามมาแล้ว
โอ้ยนัก
<laughs>
ยืน
มันไปใช้ทั้ง ฉากคูณ
โอ้
อะไร
อ๋อ
เอ้ย
โอ้
เอ้ย
ไม่ใส่กวายอย่าลงมาอย่าลงมาเป็นขวดเพื่อนเลย
อะไรอ่ะ
พวกอะไรบุพวกแคบนี่
ไม่ใช่ใบไม้
เราเป็นขวด
อ่า
<laughs>
ละ วิ่งนั่นเลย
อะไรอ่ะเนี่ย
เด้อ
เอ้ย
คนนี้ใจไม่แต่ยานไปกว่าจะใจผู้ยาน
อ่ะไปก่อนเถอะ
ไม่ได้ตัดยางวันนี้
ตัด
อ๋อตัดเลย
ไปกว่าด้วย
ระวังนะเตือน
ไปกว่า
ขึ้นด้วย เว้ยได้เว้ยไปไปไปเพื่อนดีกว่าเล่นไปไม่กันดีกว่ามาเลย เฮ้ย
ดี
ไปฟ้ามาแล้ว
ดูสิ
ไปไหนกัน
ดูสิ
ว้าว
รองเท้าหนูติด
สวยมากๆเลย
อ้าวรองเท้าติด
อีเวนต์นี่สวยมากๆเลยนะ
ใบไม้มันให้ติด อืม เราตรงนี้ก็ดีกว่าดีเว่นดีเว่น จุ๊บจุ๊บอันยา
เอ้า
อันยา
ได้ยัง เดินระวังระวังหน่อย
อันนี้อันนี้มันยากมัน
หญ้ามันติด <laughs> อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เดียวเดียว
มีโลตาโน่เลยเปลี่ยน
ฝรั่งข้าวสวนฝรั่งข้าวสวน
มีโลตาโน่ตามมาเปลี่ยน
เก้า
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ ช่วยช่วยช่วย
แต่กี่ตอนหนังว่าส่วนนี้เหรอ
ไม่
ส่วนนี้อะ
ไม่ได้นับเลยป่ะ
เอ้า
ไม่รู้ที่ตอนก็ถึงสามร้อยสามร้อย
สามร้อยกว่าตอนซื้ออะเนี่ย
คือเลยคือล้านที่แต่ได้เลยไม่นับที่
ตอนซื้อ
เออนั่นคือมาคิดว่าตอนเรื่องเรื่องอยู่ที่เอาตอนลึกตอน มัด
ปลูกตึงตาย
ฮะ
ปลูกตึงตายก็ซื้อเติมเติม
ถึง เดี๋ยวนี้ลูกเร่งจับไปตอนนี้
กินอีกแล้วกินอีกแล้ว
มัน
หาของกินอีกแล้วหาของกินเนี่ยละ ของมันพกของกินตลอดแหละ
อะไร
ไฟฟ้า
แข็ง แล้ว
ลมพัดเย็นเย็น
เย
ลมพัด็เย็นเย็น
น น้องไม่ไปป่ะ เห็นของไอ้นั่นแล้วกิน
ใส่เหลาไหนมาเลยตีแกะให้น้องตีแกะให้น้องตี เช็คให้น้องกันเช็คให้มันทักอัน ทำประจาเลยกินไหมลูกอม จะกินลูกอมไหม
นี่
ให้ไปใช้หน่อยตี ไฟฟ้าเปิดเป็นไหมอ่ะ
ใครใจกินอ่ะมันก็
<laughs> แกกินมันแหละ ฝากเนื้อไว้กับเสื้อเลย ควักนมไปกับเบบี้อะ <laughs>
ยิบเลยยิบเลย
ควักนมไปกับเบบี้เบบี้ก็กินซะเลย
ทำไมพี่ซอมบี้มาแล้วนี่นะใช่